ไปล้อมา2 ชั่วโมงกว่านะ 47 ดอกเพื่อนๆ แบบว่าไม่เสียนะ อันนี้คือแบบไม่เสียจ้ะ ไปแล้วจ้ะนี่ โอ้โหเพื่อนๆ รอใครจ้า เห็ดดอกนี้รอใครจ้า เพื่อน จะพาเพื่อนๆชมวิวไปด้วยนะ ลัดเลาะหาเห็ด ก่อนที่จะไม่มีเห็ดให้เก็บก็เลาะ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 จ้าทุกคน มาเพื่อนเมื่อวานก็มาวันนี้ก็มาอีกแล้วเมื่อวานนะคนมาเยอะเลยเพื่อนๆโอ้นี่2 ดอกเลยนะจ๊ะ นี่ เห็นปะ นี่ เอาแหละไม่รอเลยจ้ะ ถ้ารอจะได้กินนี่จ้า นะเอาไปก่อนมะนาวเพื่อนๆดอกเบลอเลย ดอกใหญ่มากเลยนั่นมา เห็นเห็ดตรงที่เราจอดจักรยานนี่แหละเพื่อนๆเนี่ยเรามุดเอาก่อนนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เนี่ยเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งเห็นไหมเห็ดผึ้งนะ มุดเอาเนี่ยเก็บเห็ดก็ลำบากนะ <laughs> แต่อยากเก็บ มันดูดินี่ มาเลยนะนี่เห็ดผึ้งของแท้เลยจ้ะ ของแท้ของแท้อร่อยจ้ะแบบนี้ นี่เราว่าดอกนี้ใช่นะเพื่อนๆเนี่ย ดิ มาจ้ะเพื่อนๆดอกนี้ใช่แหละ นะ <laughs> บรรจงกันนะใช่ไหมมาลุ้นกันดิ ลุ้นมากเลยนะ หวังว่ามันจะใช่อ่ะเพื่อนๆดึงยากด้วยนะ มา ใช่เลยเนี่ยของแท้ของแท้เห็ดผึ้งหวาน ไม่รอโตเลยจ้าเอาแค่นี้แหละจ้า มาจ้ะเนี่ยใช่นะเพื่อนๆหาแสงแทบไม่เจอเลยนะ มาเอามาดูใกล้ๆ มันคือเห็ดผึ้งนั่นแหละเพื่อนๆเนี่ย ทรงใช่เลยเห็ดผึ้งจ้ะ เห็นไหมจ๊ะ นี่ นี่เราว่านี่ใช่นะ เนี่ยเราว่าใช่นะเพื่อนๆเนี่ย มันลุ้นกันนี่เนี่ย มันมาแอบขึ้นนะ หนาวกลางคืนมันไม่ถึง10นะเนี่ย แต่ว่ากลางวันเนี่ยวันนี้มัน20ไง เห็ดผึ้งเลยก็อยากเกิด เพื่อนดูดิ มันใช่เลยจ้ะแล้วดอกนี้ล่ะ นี่มาคู่กันดิ นั่นมีเสียงคนตีกอล์ฟนะจ๊ะ เพื่อน ได้กินอีกแล้วเรา มาเลย จะลวกแช่แข็งไว้จ้ะ มันเห็ดของเราเห็นไหมนั่น ยิ้มอยู่เลย เพื่อนๆมาเห็นเห็ดไหม ต้องค่อยย่องนะ ดอกนี้แอบอยู่นะ โอ้ยเพื่อนๆดูทากสิ ทากเอาของเราซะเพื่อนๆดูทากดิ ทากจัดการเห็ดดอกนี้ซะ ไม่เห็นใจกันมั่งเลย โอ้โหจับรู้เลยกินรอบเลยครับ มันแตกด้วยนะ โอ้โห นะ ปันดอกบัวเลยเพื่อนๆเห็ดอันเนี้ย เนาะเอา นานๆจะได้เจออย่างนี้นะ เอาจะเอา เพื่อนเห็นไหม อันนี้น่าจะขาลาย มา ไม่ผิดหวังเลยเพื่อน ทางนู้นไปไม่ได้เห็นเลยมาทางนี้นี่ โอเคอยู่นะ มาเลยจ้ะเพื่อน ดูดอกนี้สิ ลุ้นกัน ขาลายไหม เอามาดูใกล้ๆสิ ใช่จริงด้วยเหมือนอึ่งอ่างน้อยเลยเนาะ เห็ดผึ้งขาหัวส้ม เกิดคู่กันเลยคนละตระกูลเลย มาเพื่อนขูด เดี๋ยวมันเลอะไปหมดเลยจ้ะ นี่เดี๋ยวไปล้างน้ำขูดเอา ตัดตรงนี้ออกเนาะ คิดว่าจะไม่ได้กินดอกแบบนี้แล้วทุกคน นี่ เดี๋ยวรออีกหน่อย มาจ้ะเพื่อนๆเลย มาเลยมาเลยหัวส้ม เก็บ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  นี่ ได้อยู่นะงาม ตัดขาทิ้งไว้นี่เลยจ้ะ เอาแค่นี้จ้ะ อร่อย น่าจะเป็นดงหัวส้มนะ ได้ก็เอาไว้ก่อนจ้ะนู่นอีกดอกเนาะ ไปเอาไปเอาไปเอา นี่จ้า นี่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 สองดอกนะ ดอกกำลังกินนะดอกเล็กๆอย่างเงี้ยนะ นี่จ้ะทุกคน อร่อยเลยเรา มีนู้นมีอีกดอกเพื่อนๆไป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 นี่เพื่อนๆมามามา นี่นะจ๊ะ อยู่ใต้ไม้นะแอบแอบขึ้นนะ เพื่อนเลย โอ้โห ดอกนี้เพื่อนๆอย่าคิดมากนะดอกนี้นะดูดิ <laughs> คือแบบแอบเกิดเนี่ย <laughs> ไม่คิดมากนะจ๊ะ <laughs> นี่อีกดอกนะจ๊ะ นี่เพื่อนๆนี่อีกดอก มาเลยเพื่อนได้เลย มันไล่หลายดอกแล้วเมื่อกี้มันเก็บใส่ถุงไปหมดแล้ว <laughs> เห็นไหมเห็ดผึ้งเอ้ยเห็ดหัวส้ม มันไม่มีใครกินนะน่ามีคนเขาดึงแล้วเขาก็ไม่กินนะ เขาไม่เอาเนี่ยมีคนมาแล้วแหละ <laughs> แต่ว่าเรากินนะ ตอนนี้เรากินมีคนเดินมาแล้ว ดีนะไม่ถอนหมดเลย เนี่ย น่าจะถอนตั้งแต่เมื่อวานละ เราเอาจะเพื่อนๆเพราะว่ามันอร่อยนะ ของกินได้แต่อันนี้เห็ดผึ้งเหมือนกันมันอร่อยเพื่อนๆอันนี้เขาคงเอาไปแล้วไม่รู้ใครเอา <laughs> ทากหรือว่าอะไร นี่เพื่อนๆนะ มาอยู่นะจ๊ะ เจอต้องด้อมๆมองๆนี่ดอกเพื่อน แต่ว่าเป็นดอกที่ต้องแย่งชิงนะดอกเนี้ย ขอนะจ๊ะ ปิดรูไว้หน่อย นี่ เพื่อนใช้ได้อยู่นะเนี่ย ใช้ได้อยู่นะดอกเนี้ย สองดอกเลยจ้ะเพื่อนๆ ตะมูตะมีเลยจ้า ดูเห็ดดอกนี้นะ ก็เหมือนเห็ดผึ้งมากเลยจ้ะ ดูดิ มันคือเห็ดพิษนะจ๊ะ มันน่าจะผสมกันนะ เห็ดพิษเลยเหมือนมากเลยนะแต่มันไม่ใช่อ่ะดูตรงนี้ตรงนี้นะไม่ใช่เลยจ้ะ เหมือนเห็ดนี่มากเลย เพื่อนๆ ดอกนี้ เห็ดสมบูรณ์นะ ดอกนี้เห็ดขาลาย สมบูรณ์มาก สมบูรณ์ แต่เพื่อนมองไม่เห็นเลย ถ่ายรูป เห็นนะ นี่จ้า มันสมบูรณ์มากเลย มันจะเป็นสีฟ้าๆนะ เวลาเราตัดอะ เนื้อมันนิ่มๆเนี่ย แต่เวลาลวกก็เด้งมากเลยนะ กรุบกรุบกรุบ ใครละจ้านี่ โอ้โห เพื่อนๆ รอใครจ้า เห็ดดอกนี้รอใครจ้า ไม่ต้องรอใคร เอาเลย จะรอดไหมเนี่ย อุ้ย เพื่อนๆ ดีดีดี โดนทากกินไปหน่อยนึง แต่ดีมากเลย เนื้อแน่นปึ๊ก เนื้อแน่นปึ๊กเลย ดีมากเลยเพื่อนๆ ดีมากเลย เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย เห็ดดีมากเลยจ้ะ อุ้ย ดูดอกดิ ใหญ่นะ ใหญ่มากเลย